อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับ รายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนเองนะครับไม่ได้เจอหน้าค่าตากันมาหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับกักตัวอยู่ครับ สิบสี่ วัน เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงหลังจากที่ไปทำงานนะครับร่วมกับผู้ป่วยโควิด แต่อาทิตย์หน้าเนี่ยหวังว่าพอตรวจอีกรอบแล้วจะรอดนะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยแล้วกัน เอาล่ะ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย โดยตอนนี้นะครับ สี่ ทีมสุดท้ายก็จะมีปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เรอัลมาดริด แล้วก็มีเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงสิงห์บลูเชลซีครับ ซึ่งแน่นอนครับสำหรับแฟนๆชาวไทยที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเชียร์ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องแอบปันใจไปเชียร์ทีมจากอังกฤษบ้างล่ะ เพราะแมนซิตี้และเชลซีเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะครับไม่ได้มาเจอกันเอง ซึ่งแน่นอนว่าอาจมีสิทธิ์ที่พวกเขาทั้งคู่จะเข้าไปเจอกันในรอบชิง พอรอบรองชนะเลิศเนี่ยนะครับพวกเขาไม่เจอกันเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์มากแค่ไหน และปัจจัยอะไรบ้างที่อาจส่งผลให้พวกเขาประสบความสำเร็จในถ้วยนี้ครับ เริ่มมาที่ทีมแรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่สุดก็ทะลุเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกสักทีนะครับในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเหลือเพียงแค่ถ้วยเดียวที่เป๊ปและซิตี้ยังคงต้องการและยังตามหาอยู่ที่ปรารถนาที่สุดนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละในที่สุดพวกเขาเข้าใกล้เส้นทางแห่งการคว้าแชมป์ยุโรปมากขึ้นอีกหนึ่งก้าวนะครับหลังจากที่ซีซั่นก่อนๆเนี่ยไม่เคยทะลุมาถึงรอบนี้ได้เลยทำให้แรงจูงใจสภาพจิตใจความกระหายต่อชัยชนะและมุ่งคว้าแชมป์ของเป๊ปและลูกทีมเนี่ยมีมากมายมหาศาลแน่นอนปกติแล้วแมนซิตี้ถือเป็นทีมที่มีดวงในการจับฉลากมากพอสมควรเลยแหละครับมักจะจับไม่เจอของแข็งหรือว่าอยู่ในกลุ่มที่โหดหินจนเกินไปแต่ในปีก่อนๆที่พลาดตกรอบเนี่ยก็เพราะมักจะไปสะดุดขาตัวเองแทบทั้งนั้นแต่ปีนี้ครับเป๊ปเน้นขึ้นครับไม่ประมาทแม้จะเจอทีมที่ภาษีดูเป็นรองกว่าทำให้เข้ารอบมาได้จนถึงตอนนี้สิ่งที่ทำให้เรือสีฟ้าได้เปรียบก็คือสภาพทีมครับความลึกของขุมกำลังมีทีมที่สมบูรณ์แบบครบเครื่องพร้อมให้เลือกใช้งานสุดๆนักเตะหลักๆคือแทบไม่มีใครโดนอาการบาดเจ็บเข้าเล่นงานเลยอาจจะมีก็แค่การขาดแคลนของหัวหอกอย่างอาเกโรที่มักจะเจ็บออดๆแอดๆอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วนะครับก็ยังเป็นทีมที่สมบูรณ์มากกว่าทีมอื่นยืนอยู่ดีนะครับปัจจัยที่น่าเป็นห่วงต่อการลุ้นแชมป์ยูฟ่าของแมนซิตี้คือการที่พวกเขายังมีลุ้นแชมป์ทุกถ้วยอยู่นั่นเองครับ เอฟ เอ ครับพวกเขายังเหลือเจอเชลซีครับลีกครับยังเหลือเจอสเปอร์ในขณะที่พรีเมียร์ลีกก็ยังต้องเก็บชัยชนะต่อเนื่องให้ได้เหมือนกันถึงแม้แต้มจะนำอันดับสองอย่างแมนยูอยู่เยอะก็ตามการมีลุ้นแชมป์ทุกถ้วยเป็นสิ่งที่ดีนะครับทีมมีโอกาสประสบความสำเร็จมากมายแต่มันก็แถมมาด้วยโปรแกรมเตะสุดถี่และวันพักของนักเตะที่น้อยกว่าทีมอื่นๆนั่นทำให้เป๊ปเนี่ยนะครับน่าจะต้องเลือกโฟกัสไปที่ยูฟ่าซึ่ง พอจะเน้นยูฟ่าก็เน้นไม่เต็มร้อยครับเพราะถ้วยอื่นก็ยังต้องเน้นเฉพาะนักเตะหลักเพื่อรักษาสภาพร่างกายสู้ศึกยูฟ่าก็ทำได้ไม่เต็มที่และแน่นอนครับว่านี่คือการโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าที่ต้องดวลกับปอเชติโน่ครับเป๊ปเนี่ยนะครับเคยดวลกับปอเชติโน่ตลอดอาชีพการคุมทีมทั้งหมด สิบแปด ครั้งเป๊ปชนะได้ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สาม ดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าแท็กติกชั้นเชิงการคุมทีมการวางหมากแก้เกมเมื่อเป๊ปเจอกับปอเชติโน่เนี่ยก็ถือว่าเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยนะครับดูจะมีกลิ่นในการเอาชนะแท็กติกของปอเชติโน่ได้มากกว่าแต่ถ้าว่ารอบนี้มันต่างกันออกไปครับตรงที่ขุมกำลังและทรัพยากรที่ปอเชติโน่มีมันต่างจากเดิมๆที่เป๊ปเคยต่อก่อนด้วยครับปอเชติโน่คุมปารีสคราวนี้เนี่ยนะครับมีนักเตะอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์ ดิมาเรียที่พร้อมสร้างเกมรุกบุกทะลวงแนวรับของแมนซิตี้อยู่เสมอน่าห่วงเหมือนกันครับว่าดีอาร์ตจอห์นสโตนหรือว่าแนวรับคนอื่นๆของซิตี้เนี่ยเมื่อต้องดวลกับแนวรุกอย่างเอ็มบัปเป้และเนย์ม่าร์พวกเขาจะรับมือได้ดีขนาดไหนการดวลกลิ่นของปอเชติโน่แล้วก็เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยนะครับคงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญสุดๆที่จะตัดสินการลุ้นแชมป์ของเรือใบสีฟ้าเลยแหละครับดูแล้วนะครับว่ากันตามตรงเลยครับเกมนี้เป็นเกมที่ใช้คำว่าศึกของสองทีมมหาเศรษฐีแล้วกันนะครับที่ต้องดวลกันหนึ่งทีมเป็นทีมที่มีนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากและกำลังร้อนแรงสุดๆไม่ว่าเป็นเนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้หรือคนอื่นๆในทีมนะครับแต่อีกหนึ่งทีมครับเป็นทีมที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบการเล่นและทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมจนพาให้พวกเขามาถึงจุดนี้ครับไม่ว่าจะใส่ใครลงไปในเรื่องของตัวผู้เล่นก็สามารถเล่นได้ในระบบของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเมื่อบอลระบบที่มีนักเตะที่มีศักยภาพสูงเจอกับบอลที่มีนักเตะที่มีศักยภาพส่วนตัวสูงมากๆและสามารถพาทีมมาได้ไกลถึงณเวลานี้โอ้โหเอาละครับเป็นการดวลกันของสองรูปแบบที่เราต้องติดตามเอาละครับไปถึงทีมที่สองครับสิงห์บลูเชลซีของโทมัสทูเคิลเชลซีกลายเป็นทีมที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายมาได้แบบม้ามืดสุดๆนะครับหลังจากที่ตอนแรกหลายคนมองว่าเชลซียังไม่ได้พอกับการลุ้นแชมป์ยูฟ่าในฤดูกาลนี้แต่เมื่อเชลซีเปลี่ยนโค้ชจากแฟรงค์ลัมพาร์ดมาเป็นโทมัสทูเคิลครับฟ้าหลังฝนก็ปรากฏขึ้นครับเพราะนับตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาคุมทีมเนี่ยนะครับเชลซีก็มีแต่ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆฟอร์มไม่มีแผ่วเลยฮะอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาเข้ารูปเข้ารอยได้นะครับผลงานในลีกนี่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยครับถึงแม้ว่าจะมีสะดุดแพ้เวสต์บรอมไปแต่ว่าการขยับเชลซีจากตอนแรกที่เคยหล่นมาอยู่อันดับเจ็ด แปด เก้าเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับห้าและมีลุ้น top four แบบเต็มตัวก็โคตรจะสุดยอดแล้วนะครับกลับมาที่บอลยุโรปอย่างยูฟ่าเนี่ยนะครับเชลซีผ่านด่านในรอบแบ่งกลุ่มมาได้ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่โหดมากนะครับแต่เซอร์ไพรส์คือการที่พวกเขาชนะตราหมีแอตเลติโกมาดริดในรอบสิบหกทีมได้ต่างหากพวกเขาเริ่มแสดงศักยภาพให้เห็นนะครับว่าเมื่อต้องเล่นในเกมที่กดดันเกมที่ต้องเน้นเกมที่วัดกันแค่เย่าเยือนเนี่ยพวกเขาก็สามารถคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการได้และเมื่อเข้าสู่รอบแปดทีมก็ถือว่ามีโชคอีกฮะเพราะว่าจับไปเจอปอร์โต้ซึ่งถือว่าน่าจะเบาที่สุดในเจ็ดทีมที่มีโอกาสจับเจอแล้วล่ะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเชลซีก็ชนะปอร์โต้มาได้ผ่านเข้ามาเจอกับเรอัลมาดริดครับมาดริดในมือของซีดานเนี่ยไม่ใช่งานง่ายของทูเคิลเลยนะครับเพราะว่าพวกเขายังคงเปี่ยมไปด้วยนักเตะคุณภาพระดับโลกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเมื่อเป็นเชลซีของยุคทูเคิลเนี่ยเราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ทูเคิลกลับทำให้มันเป็นไปได้มาแล้วนะครับผมว่าปัจจัยสำคัญเลยคือทูเคิลเนี่ยแหละครับที่อาจจะพาเชลซีไปไกลกว่าที่ทุกคนคิดและไม่แน่ว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ไปถึงแชมป์ยูฟ่าเลยหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูส่วนผสมนักเตะของเชลซีหลายคนมีตัวเลือกดีๆให้ใช้งานนะครับพวกเขามีติโมแวร์เนอร์ คายฮาวเวิร์ด เมสันเมาท์ กองเต้และอีกเยอะแยะเลยสถิติ head to head การเจอกันของทูเคิลกับซีดานในการคุมทีมทั้งหมดนะครับมี สี่ ครั้งเป็นทูเคิลเอาชนะได้ หนึ่ง ครั้งและเสมอกัน สาม ครั้งนั่นหมายความว่าซีดานไม่เคยเอาชนะโทมัสทูเคิลได้นะครับแสดงว่าเรื่องแท็กติกและการวางหมากแก้เกมเนี่ยคงอยู่ในระดับที่สูสีกันมากกับซีดานแต่ตัวนักเตะเองครับคงมีผลและเป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลคือผมว่าเหมือนแมนซิตี้เลยครับเชลซียังคงต้องเน้นถ้วยอื่นมากพอสมควรพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็ต้องการเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อหวังพื้นที่ยุโรปให้ได้ เอฟ เอ คัพเองนะครับก็ยังมีคิวต้องเตะกับแมนซิตี้อีกและถ้าเข้ารอบโปรแกรมเตะก็จะเพิ่มขึ้นมาการเตะหลายถ้วยแบบนี้นะครับอาจส่งผลต่อความฟิตสภาพร่างกายของตัวหลักๆได้และเมื่อต้องไปสู้กับมาดริดในยูฟ่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมที่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วครับผมเชื่อว่าเชลซีชุดนี้ก็มีดีครับมีของซ่อนอยู่เหมือนกันเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่มนะครับแล้วก็เชื่อว่าต้องการที่จะคว้าแชมป์จะประสบความสำเร็จให้ได้แต่ก็ต้องพูดตามตรงนะครับการเจอกับเรอัลมาดริดที่โอเคละเชลซีมีนักเตะพลังหนุ่มแต่เรอัลมาดริดนะครับมีแต่ตัวเก๋าๆทั้งนั้นเลยครับโดยเฉพาะแดนกลางสามคนเนี่ยนะครับถ้าพูดชื่อมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นต่อเชลซีอยู่พอสมควรทีนี้ก็อยู่ที่ทีเด็ดทีขาดในแดนหน้าแล้วล่ะครับว่าวันนั้นเวเนซิอุสและเบนเซม่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแนวรุกของเชลซีเนี่ยจะสามารถเจาะทะลวงแนวรับของเรอัลมาดริดได้หรือเปล่าซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับเรอัลมาดริดเองเนี่ยถ้าดูกันในเกมแรกเจอกับลิเวอร์พูลอันนั้นเรียกได้ว่าไร้ที่ตินะครับแต่เมื่อดูในเกมที่เล่นกับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์แล้วล่ะก็ยังพอมีโอกาสให้เชลซีได้สามารถคลองบอลโขกเข้าใส่เรอัลมาดริดอยู่นะครับแล้วก็ยังมีช่องให้เจาะได้อยู่เนื่องจากว่าเราเห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะหาโอกาสในการเข้าทำได้แต่สุดท้ายพวกเขาแพ้ภัยตัวเองจบสกอร์ไม่ได้เพราะนั้นยังเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าในบ้านของเรอัลมาดริดมันอาจจะจบที่เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ผมคิดว่าเชลซีเองก็มีดีพอที่จะมีไม้เด็ดซ่อนอยู่แล้วงัดเอาเรอัลมาดริดให้กระเด็นตกรอบเกมสองแมตช์นี้นะครับมั่นใจได้เลยว่าจะสู้กันด้วยแดนกลางและถ้าเป็นแบบนั้นบอกตามตรงว่าแอบหวั่นใจครับว่าแดนกลางของเชลซีอาจจะไม่ดีพอในการต่อกรกับโทนี่โครส คาเซมิโร่และลูก้าโมดริชแต่ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนเนี่ยใจต้องเอาอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะนั้นผมมั่นใจครับว่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนและทุกคนคิดว่าสองคู่นี้นะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงและสองทีมจากอังกฤษจะได้ไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศหรือเปล่าอยากให้เป็นแบบไหนผลออกมาเป็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองและเกมเองละเลงข่าวนะครับขอตัวไปกักตัวก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวคงได้เจอกันในอาทิตย์หน้าครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้นขอให้ผมรอดปลอดภัยและขอทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่กับเกมเองละเลงข่าวทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นที่ขอบสนามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ